สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆชาวฟินฟินแลนด์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้อยู่ในช่วงของ
ฟิน Mission
เนี่ยนะคะฟิน mission ของเรานะคะ ให้ทายกันเข้ามา ว่าใครจะทำล้มค่ะ
ค่ะ นี่คือภารกิจของพวกเราที่เราได้รับวันนี้นะคะ
นั่นน่ะสิ การ
แข่งว่าใครจะเป็นคนทำล้มนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ทายกันเข้ามานะคะ
เข้ามานะคะ
ค่ะ
ไปดูกันเลย
ไปค่ะ ไปค่ะ
ทำไมพี่ฟาร์มเป็นคนอย่างนี้นะ
ก็ต้องเรียงสิ
ก็ล้มแล้วเนี่ยล้มแล้วเนี่ย
สาม เว้นไว้ห้า ต้องเว้นไว้กี่บรรทัดคะ
ไม่ต้องเว้น
ห้าบรรทัด
ห้าบรรทัดแหมช่างกดขึ้นมาเอง
สงสัยจะผิดมันไม่จริง เห็นหรือเปล่า
Hey baby วางแบบแก้วหยุดก่อน
ง่ายมาก
แก้วก็ยังไม่ทันวางเลย
เปล่าเปล่า
เอาใหม่ใหม่ใส่
เพราะว่าทั้งหัวใจฉันมีแต่เธอ เมากันไปเถอะ
เฮ้ยเขาให้เล่นมือเดียวรู้ไหมเล่นสองมือผิดกฎ
ยังไม่ได้หีบเลย
จับก็ผิดแล้ว
ถ้าอยากจะเมาก็มาสิมาเมามาเมาว่าฉันรักใคร
ใช้สองมือเมื่อกี้เฟย
เอ้ยเห็นไหม
มันจับยากอ่ะ ขอโทษนะ
เมื่อกี้เฟยเพิ่งพูดว่าใช้สองมือคือขี้โกงเฟยเฟย
แต่ว่ากฎไม่ใช่ใครขี้โกงแพ้ใครล้มแพ้
โอ้แรงมาก
อ๋อเหรอเหรอ
เลยดีกว่า
พอเหอะล้มเหอะล้มเลย
อ้าวคือตกลงตกลงเป็นคนทำ
เฟยเป็นคนทำ เฟยเป็นของทำเฟยเขย่าโต๊ะจริงเห
เฟ
ไม่สนุกเลยอ่ะ
รอ
เฟทำหมอเฟทำหมอแฟก็สรุปว่านะคะ
ทำตัวแบบเนี้ยไม่สนุกเลยอ่ะ
เป็นโมค่ะไม่ใช่
ไม่ใช่ คนที่ทำลมคือเฟย์เพราะว่าเฟย์พยายามที่จะสกัดดาวรุ่งคนอื่นค่ะ นี่คือผลของการไม่ซื่อตรงไม่ซื่อสัตย์และใช้สองมือนะคะ
ก็สรุปว่าก็เฟย์เป็นคนไง เฟย์เป็นคนทำล้ม
ก็ได้ค่ะเฟ
อ่า ก็ยินดีกับคนที่ทาย
ถือว่าเฟเสียสละแล้วกันเนาะ
ยินดีกับคนที่ทายเข้ามาถูกด้วยแล้วกันนะคะ
ค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดรายการเด็ดๆจาก You Channel
กด subscribe เลย
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง